ติคนเราปกติเลยนะครับจำเป็นต้องแคะขี้หูไหม
คือถ้าคนปกติไม่ต้องแคะค่ะขี้หูเนี่ยมันจะคล้ายๆกับว่าคล้ายๆขี้ไคล
ฮะ ฮะ
ซึ่งเวลาที่เราขยับขยับปากเคี้ยวเนี่ยค่ะมันจะค่อยๆเลื่อนเลื่อนหลุดออกมาได้ตามการขยับ
ครับ อ๋อ
เว้นแต่ว่าบางคนที่มันมีปัญหาจริงๆอย่างเช่นรูหูตีบแคบผิดปกติ
ฮะ ครับ
มีปัญหาการติดเชื้อของหูชั้นนอกเนี่ยค่ะหรือว่าบางคนไปแคะบ่อยๆจนมันตันและ
ครับ ฮะ
ตันก็ยิ่งแคะยิ่งแคะก็ยิ่งตันมันก็จะไม่ออกเนี่ยค่ะเพราะ
ยิ่งดันดันอ่าดันเข้าไปข้าง
อืม
ฉะนั้น
ใน
ถ้าปกติแล้วเนี่ยแนะนำว่าอย่าแคะอย่าอย่าปั่นอย่าปั่นเข้าไปเพราะว่าบางคนจะเข้าใจว่าพอปั่นเข้าไปเป็นการเอาขี้หูออกใช่ป่ะคะ
อ่า
แต่ไอ้ส่วนปลายปลาย cotton bud มันถูกืบี้
อ มโอ้นี่เราทำผิดมาตลอดเลยนะเนี่ย
อ่าเขา
อ่าถูกบี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็โม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อ๋อ
โมเข้าไปเป็นรูปถ้วยรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอบ่อยมากเลยค่ะ
เหรอ แล้ว
อืม
ส่องดูเป็นรูปถ้วยแบบ cotton bud
แล้วต้องทำยังไงอ่ะสมมติว่าปั่นอย่างเงี้ยแล้วเราคือปกติเราจะรู้ได้ยังไงอย่าง
เนี่ยค่ะ
ใช
อาจารย์บีอย่างเงี้ยอาจารย์บีก็ปั่นผมก็ปั่น
่ ใช่ปั่นหลังอาบน้ำตลอดเลยอ่ะ
แล้วคือ แล้วคือเราเราจะรู้ได้ยังไงว่าหูเราเนี่ยคือแม่ชอบบอกว่า